สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินนะครับ โดยการทำป้ายชื่อนะครับ นี่เป็นวิธีการทำนะครับ ที่แนวนี้ก็เป็นปีกหินอ่อนนะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ นี่เป็นวิธีการทำครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ พูดคุยราคากันได้นะครับ งานหินทุกรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 3 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ ด้านล่างจะเป็นกระถางต้นไม้ครับ หน้าป้าย ขอบคุณผลงานนะครับ ช่างนุพัทยาครับเบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ